ต่อไปเป็นเพลงฝนตกอกช้ำ คำร้องทำนอง ปัญญาหรือ ฉ.ฉ่ำมณี ฝนตกลงมาสาดชายคา ฟ้าร้องก้องดัง ให้คิดถึงอดีตครั้ง ความหลังครั้งอยู่ด้วยกัน น้องจากพี่ไป เหตุใดจึงไม่สงสาร คงลืมรักเคยสัมพันธ์ สองเรานั้น คืนวันฝนพรำ น้ำฝนหล่นมา เคล้าน้ำตา ที่ไหลนองอยู่ คืนนี้ฉันไม่มีคู่ ฟ้าคงรู้ ส่งเสียงคำราม ก็ปีที่แล้ว รักยังหวานชื่นสวยงาม ฟ้าสงสัย จึงร้องไถ่ถาม ว่าทำไมถึงผู้เดียว ก็คืนวันนั้น ฝนพรำยังจำได้ดี น้องอยู่ในอ้อมแขนพี่ กอดรัดมัดตัวเป็นเกลียว ฟ้าเป็นพยาน เคยบอกรักพี่คนเดียว ชายใดจะไม่ยุ่งเกี่ยว แล้วทำไมถึงไปจากเรา น้ำไหลออกตา เปียกช้ำผ้า ผืนเราเคยห่ม เหลือไว้เพียงกลิ่นให้ดม ตรอมตรมเพราะคิดถึงเจ้า ฝ่าฝนสั่งฟ้า แชทไลน์มาบอกหน่อยข่าวคราว เธออยู่ไหน รู้ไหมพี่เหงา ยังคอยเฝ้า วันน้อง กลับมา